คุณเกลียดใครคุณก็แพ้คนนั้น กล่าวโดยขงจื๊อ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หนังสือเปลี่ยนชีวิตพอดแคสต์ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องอิสรภาพทางการเงิน ทุกประเทศบนโลกนี้ขับเคลื่อนเศรษฐกิจด้วยเงิน ใครที่ไม่รู้เรื่องเงินหรือตกเป็นทาสของเงิน เท่ากับว่าจะถูกจองจำอยู่ในระบบเงินจนวาระสุดท้ายของชีวิต ดังนั้นการเรียนรู้เรื่องเงินเป็นสิ่งที่จำเป็นมาก เพื่อเราจะไม่ติดกับดักของระบบเงินและความเชื่อผิดๆ ที่ถูกปลูกฝังกันมาอย่างยาวนาน ดังเรื่องเล่าเรื่องนี้ครับ มีเมืองเมืองหนึ่ง เมืองนี้ชื่อว่าเมืองแห่งกาลเวลา เมืองนี้ถูกสาปให้อยู่ใต้ดินเป็นเวลา200 ปี เมืองนี้อยู่ใต้แสงของหลอดไฟที่มีเครื่องปั่นไฟขนาดใหญ่ มีลุงแก่ๆคนหนึ่งที่คอยคุมเครื่องอยู่ อะตอมเด็กหนุ่มที่อาศัยอยู่ในเมืองนี้เหมือนกัน ทุกๆวันเขาจะเฝ้าคิดว่ามันต้องมีทางออกจากเมืองนี้แน่นอน เขาก็เลยถามพ่อเขาว่า พ่อครับ ถ้าไฟเมืองนี้ดับ เครื่องปั่นไฟหมดอายุขัย แล้วจะทำอย่างไรครับพ่อ พ่อเขาก็ตอบว่า เราคงต้องอยู่ในความมืดมิดและรอวันตายเท่านั้น แล้วอะตอมก็ถามต่อว่า พอจะมีทางออกจากที่นี่ไหมครับ พ่ออะตอมก็ตอบว่ามี มันเป็นแผนผังชื่อว่าอิสรภาพ ที่ส่งต่อกันมารุ่นต่อรุ่น แต่ไม่มีใครที่จะสนใจมันเลย แม้กระทั่งพ่อที่แก่แล้วก็นึกได้ก็สายเสียแล้ว อะตอมก็ถามต่อว่า แล้วแผนผังอิสรภาพอยู่ที่ไหนครับ พ่ออะตอมก็ตอบว่า อยู่กับลุงแก่ๆที่คุมเครื่องปั่นไฟไงล่ะ อะตอมก็ไปหาลุงแก่ๆที่คุมเครื่องปั่นไฟแล้วถามหาแผนผังอิสรภาพนั้น ลุงแก่คนนั้นก็บอกว่า เอ็งเป็นคนแรกที่มาถามหาแผนผังอิสรภาพนี้ ที่ผ่านมาไม่มีใครสนใจด้วยซ้ำ ลุงแก่ๆคนนั้นก็เอาแผนผังให้อะตอมและบอกวิธีการใช้ จนในที่สุดอะตอมก็ออกจากเมืองแห่งกาลเวลานี้ได้ ก่อนจะไปอะตอมก็ถามกับลุงแก่ๆคนนั้นว่า ลุงไม่ไปด้วยหรือครับ ลุงก็ตอบว่า ลุงแก่แล้วลุงขอตายอยู่ที่นี่ดีกว่า เอ็งไปเหอะ ในที่สุดอะตอมก็เป็นอิสรภาพ มีคนเพียงน้อยนิดเท่านั้นที่จะรู้ว่าอิสรภาพในการใช้ชีวิตต่างหากที่เราต้องการ โดยไม่ผูกกับระบบเงิน ทุกวันนี้เราก็เป็นทาสเหมือนกัน เปลี่ยนแค่บทบาทเท่านั้น เพราะความเชื่อที่ผิด ถูกปลูกฝังกันมาอย่างยาวนาน เพื่อให้เราเป็นทาสของระบบเงิน ทำให้เราลืมคำว่าอิสรภาพทางการเงิน ให้เราเป็นหนึ่งในตัวเลือกของคุณนะครับ แล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้าครับ สวัสดีครับ